เอาสวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้มาพ้อบ่าวเฮงรถติดหล่มพอดีครับนี่เลยจอดรถลงมาเบิ่งก่อนนี่เป็นจังไดล่ะนี่เป็นไงครับลูกพี่สร้าง
เอา
เป็นจังไดคือกินเอ็มร้อยมานี่
อ๋อมัน
มัน
บ่
มันบ่คึกติ
ค่อย ของของของค่อยปานใดนะครับ
โอ้ยพูนไปลากรถให้บ่าวเฮงเป็นยังน่ะ
ไว้หลังบ่คือดอกว่าคนตรวจ
<laughs> เอาครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเดี๋ยวบ่าวเฮงมาเดี๋ยวรถขึ้นโลมนี่รถติดหล่มเอาเบิ่งนี่แหละรถลากนี่ไหมรถลากนี่รุ่นสุดยอดเลยรุ่นนี้บิ๊กบิ๊กดึงขึ้นได้บ่ล่ะเนี่ยได้อยู่นะเอาครับพี่น้องเออเอาขึ้นบ่เออเออเฮ้ยเป๊ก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 พูดแล้วเอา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 ลูกพี่สร้างถอดสลิงก่อนยังไง
ฮะเอาไปเลยครับ
โอ้
เบิดมือเลยมือนี่
มันมือเล่นเล่นขี้ต้มป่ะ
กูต้องว่านดิ
โอ้ฝนตก
เออไปไปไปทายไปต้อง
ไปไปไปโอ้รถแรงเบิดเบาเฮงเอ้ยเบิ่งเบิ่งล้อฟรีล่ะสร้างรถเหยียบได้สร้างโอ้ยโอ้ถ้าเบิ่งติดลมมันนี่หลุดปูนี่เอาพี่น้องมื้อนี้มาเบิ่งบ่าวเฮงถมดินครับอยู่ใกล้ๆนี่แหละครับฝนก็เริ่มมาแล้วฝนย่อยมาแล้วโอ้นี่มาอีกแล้วคันหนึ่งสีม่วงจมบ่ละนี่โอ้โอ้คันนี้บ่จม ว่าแมคโครคันใหม่หรือคันเก่าเนาะนี่
แต่ก่อนปูทวดเลย
เอาอันนี้คันใหม่บ่
ไป
เอามาใหม่ ลุง
ลงมาแทน
ได้ลุงมาแทน
แค่นี้
โอ้ <laughs> ได้ลุงมาแทนปู โอ้ ใหม่กว่าเก่านะ นี่ครับ โอ้เบิ่งแล้วเขาน่าสิขุดสระนะครับตรงนี้ ว่ามันเป็นพื้นที่สูงครับตรงนี้ โอ้โห ไปไสนะสร้าง ไปทางไหน ว่า โอ้ติดเองแล้วเอ้า อุ้ย ติดเองแล้วรถแรงปะนี่แม่ <laughs> ถอยหลังถอยหลัง อ่าน โอ้ยรถแรงติดอีกแล้วครับ เป็นยังไงได้ยู่ตลอดเลยบ่
เดี๋ยวดากูบนมือ
ได้ยู่ดากเว้นมือเลย
ตอกดาบนมือเลยมั้ง
ตอกดากเว้นมือ <laughs> ตอกดากเว้นมือเลยครับบ่เฮงว่าโอ้ยพูดแล้วพูด เอ๊ะแล้วแมคโครดันดากครับ โอ้ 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 ล้มแล้วเนี่ย เครื่องล้อเลยมาทีเนี่ย โอ้ย เฮ็ดจังไหนล่ะ
เปียกบ่
ฮะ
ดำบ่ เปียก
เอาให้เขาตอกดากก่อน
โอ้ยจะด่าคนมือลงมือนี่ตอกด่ากูนี่สิบเทื่อแล้ว
เสียดากมันมือ
โอ้ยตอกด่า
ตอกดาก
ไอ้ผู้ทวดไอ้ผู้ทวดมาซอยมือผู้ทวดแท้
ว่า แต่แต่แต่ปูทวนนี่แน่นอนว่ามิว่ามิติด
ผู้ทวดได้นอนผู้ทวด
โอ้
เฮ้ยผู้ทวดได้
โอ้ปูทวนนี่เครื่องแรง
เนี่ย
แรงสุดแล้ว
รอไง
หล่อใหญ่เออ
เขาแลนเทียบยังไงเขายังบอกว่าถ้าเป็นแห้งเลย
<laughs> อืม เอา เออ เหม็นไม่คาดแล้ว
หลายผมก็ ทำไมเนี่ย
เฮ้ยเสาเอ้ย
โอ้จมอีกบ่จมอีกบ่ โอ้ โอ้ยจะเป็นเสียงเทอร์โบนี่เนาะโอ้ อันโชว์นี่ไม่ได้โชว์อย่างนี้โชว์เสียงเทอร์โบเดี๋ยวนี้
เอาเอาว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเห็นแอร์ก่อนหยุด
โอ้ยเป็นไงสอมแอร์คันนี้บ่
ใส่น้ำยา
เอาครับ เดี๋ยวไปดีไอ้ซ่อมแอร์รถแมคโครกันครับพี่น้อง นี่ครับ โอ้ ไอ้แมคโครนี่เอามาใหม่บ่
เอา เทิร์นเอาไปเทิร์นเอา
เอาไปเทิร์นเอาโอ้เอา
เอาเอาเอามัน
เอาปูถวดไปเทิร์น
สุดๆไปเทิร์น
<laughs> จักแสนนี่ต้นนี่
ตัวนี้ตกอยู่ สี่กูกลัวนี่แหละ
สี่กว่าบ่
เกือบหาแล้ว
บ่
มันก็พอนี่แหละรุ่นนี้มันก็ทำนี่
เออ
เขาตัวนั้นนะไปเทิร์นเขาตีให้ สองแสนหาเอาไปขายได้แล้ว
บ่ โอ้เขาขายได้แล้ว
ขายได้แล้ว
โอ้ <laughs> โอ้ อ่านี่ครับมื้อนี้ เบิ่งทีมงานปูทวดครับนี่ อืม นี่คันแรงสุดแล้วครับนี่รถสงครามโลกครั้งที่สองนี่แรงสุดแล้วนี่ โอ้แต่บ่าวเฮงนี่ได้ดันดากตลอดเลย โอ้ อ่ะมาแล้วครับมาแล้ว เมกาคันแรงเพิ่น แรงติดลมตลอดเลย ให้เขาดันดากอยู่เบิดมือเพิ่นว่า บ่าวเฮงโอ้ย อ่าเดี๋ยวผมจะพักอันนี้ก่อนครับจะซ่อมไอ้ ต้นน้ำยาแอร์แมคโครนี่ครับ อันนี้แคท สามหนึ่งสองเหรอ เอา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  โอ้ยตรงนี้มันเป็นดินเหนียวครับพี่น้องสมพอดอกจังรถติดลม มันลงไปอีกจังหน่อยมันจะเป็นดินเหนียวครับ มีหน้า รถถึงติดลม พอจมมันเรื่อยๆนี่แมคโครมันโกยเอาดินหนาดินมาถมไว้ เพื่อที่บ่ให้มันติดอีกครับ แต่เบิ่งทรงแล้วรถบ่าวเฮงก็สิติดคือเก่า เบิ่งครับนี่โอ้รถทีมงานเพิ่นแต่ละคันนี่โอ้คอไหม มาตรฐาน เบิ่งติล่ะโอ้ ไม่กล้านี่ครับมาตรฐาน รถแรงสุดแล้วเบิ่งทอเบิ่งทอ เบิ่งทอวิดวิดนี่พี่น้องโอ้ โอ้ยแม่เบิ่งเด็กเก็บตัวเด็กแจกตัวนี่ไหมครับพี่น้อง มี บ่มีผู้สาวมาเล่นแถวทงบ่
บ่ครับ
บ่มีนะ
บ่มีหรอกครับ
โอ้ยหาผู้สาวมานำแม่
ผู้เย็นเย็นนี้ว่าข้างใน
ไหวรถใหม่เด้อนั่นสร้างคือเฮ็ดรถเขาแห้งแท้โอ้ย เฮ็ดอีหยังเนาะ สร้างเฮา เป็นหยังคือจังหมุนรถเขาเล่นเนาะ เอา โอ้แล้วเบาเฮงเขายืนโชว์ขีบพุงขีบโพอยู่ครับพี่น้อง จะได้ได้จักเที่ยวมาดิ
บ่ได้บ่ได้นับเลย
ไม่ได้นับ
แต่ว่าตึกตอกด่างหลายเที่ยวแล้ว
มัวแต่ติดลมที่เนาะ
เออแล้วดินมันฝนตกว่า
โอ้ย อ่ะครับพี่น้องมื้อนี้ก็ ซ้ำนี่แหละครับผม ฝนตกฝนฝนมาแล้วครับฝนมาแล้ว
พูดมามืดขึ้นมาอีกแล้ว
คึมมาอีกแล้วครับพูนโอ้ย ปานนันหมูบ่าวเฮงก็ยังแลนดินอยู่ครับ
มันว่ามันหัวมันแห้งพอเล่นได้ครับผมสวัสดีครับพี่น้องครับผมครับ
ครับผมครับผมอ่ะติดตามคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ